พี่น้องมันเป็นเวทีคอนเสิร์ต ถ้ากลุ่มปิดนี่พอได้ไหมอยู่รีไหม
หนูเหรอ คือนี่เสียงยูรีเพลงนี้ก็สิคือ
แต่มัน
แม่แต่ว่ามันเป็นคอนเสิร์ตแม่
ต้องเป็นโชว์ ถ้าเป็นโชว์เปิดทีแรกนะได้เหมือนลีโอกับแรงกันได้เดี๋ยวสิเสนออีกพี่นะ
เออใช่ใช่
ตรงไหนของปางกูครับแอนนี่นี่สิหูจักเมดพี่น้องมาเล่นใส่สิหูจักหวัดตำบลสิหูจักหวัดหมู่บ้านเอาเขาเล่นอยู่ใส่
อันนี้ยังอะไรอะไรเปียงเปียงเนอะ บ้านตาเปียง
ตาเพี้ยน
ตาบอแมนปอปลา
ตาเพียง
ตาเพียง ตาเปียง
โอ
ตาเปียงห้มู่หนึ่ง
แปลว่า คุณสุดยอดมากขนาดรถแล่น120ยังจำได้ความจำดีอีหลีเนาะ
อีหลีคอยนอนตลอดทางคอยยังจำได้บ้านตาเปียงนะคะทุกคนห่างจากตัวอำเภอแค่ประมาณ7-8 โลนี่แหละพี่น้อง ไอห่างจากตัวอำเภอแค่7-8 โลว่างันแต่ก่อนนั่นห้องไปเรียนอยู่บางนั้นไหมมองกันอย่างของคู่บตาสนอกว่าอยู่ทางพุ่นทางอันอำเภออยู่ทางอัน
เออ
ปตทพุ่นละมันห่างกันแค่7-8 โลนึงหรอพี่น้อง
พระธรรมาดูอยู่เลยนะ
มาดูมาดู มาวังใดๆนึงเนี่ยโอ้ยมาโหลดพี่น้องความสนุกความมันแน่นอนนอนแน่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
รีวิว
เอาบอกไปเร็วๆกำลังมวน
หมดมา โอ้ย
วอเอเอ
เฮ้ยอยากออกเพลงนี้มาลองอยู่
วอเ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 อวอเอเอเอ
มันออก
กาโบกาโบกาโบ เคยฟังอยู่บ่กาโบ
บอเพลงเจ้าเวเคยฟังบอเพลงอินเดีย
ลองมา
ฮาเมเกบาบลิกิลาดีดากาซูรปา
โอ้ยทนาย คุณหนุ่มรอหนุ่มรอมาหนุ่มรอมาแล้ว
อารมณ์รวยแต่บองเตบอ หาสมพีรอย
หนุ่มรอมาแล้วครับหนุ่มรอ คอนเทนต์อย่างเหนียว
ก็จะเป็น
คอนเทนต์แบบนี้ว่า ซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วนะครับฝากด้วยนะครับผมกับทีมงานโตเกียวนะครับเต็มวงนะครับคืนนี้ที่ อำเภอปางกูนะครับ อำเภอปางกูนะครับปั๊บแป๊บเดียวสิแล้วเลยพี่น้องอาจารย์ดำ เอาเร็วอีหลีอาจารย์ดำ เร็วเร็วเร็วโอ้ย ใส่เวลาดุนครับพี่น้องหมูเขาดิแป๊บเดียวเจ้าของนี่ สัวสิแล้ว ตั้งโดนบ่พ่อเล่นโดนก็มูอีก เก็บโดนก็มูอีก บ่ได้เศร้ามีแห้งหำพี่น้องช่วงนึงว่าใส่ลงหำเกียบไปเศร้าแล้วอาจารย์ดำ เหยียบกระเดี้ยงหลายพี่น้องเอ้ย ใส่กางเกงในกับพ่อได้ จวดจาดจวดจาดครับพี่น้องที่มันเฮา บรรยากาศดีดีครับผม ท้องฟ้าสวยงาม ยังไงก็ฝากซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมจิ้มลิงได้จิ้มลิงได้ครับผม จิ้มลิงเลยโอ้ย จะมีน้ำสาดไหมวันนี้ ไม่น่าจะมีครับผมอาจจะมีกับหินน้ำเนี่ยครับผม ท้องฟ้า จิ้มลิงเด้อซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้อง ให้ผู้ว่าขายบัตรซอยก่อนพี่น้องเราอยู่ผู้เดียว ขายบัตรซอยนี้ มันมีผู้เบาทำนี่
ครับ
ครับผมพี่น้องยังไงก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว โบซอยนี้เหมือนคำบอกเรา
ผมมาแรงนะครับ เป็น EP พิเศษรอซื้อบัตร EP นี่จะได้เบื้องหอสงกรานต์น้องแมนตีนี่ยังเขา
หมอ
บอแมนแมนบ่ เอา
วันนี้วันเดียว
วันนี้มันเดียวใช่ไหมแต่ว่าเวทีเนี่ยยังที่พี่น้องกันนะครับจะได้ปรับรูปแบบไม่นิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเป็นเทศกาลนะครับ ผมเพื่อจะได้ใกล้ชิดกับ FC แล้วก็เวลาได้จับมือกันยังกะสิหนึ่งอะขันเวทีต่ำ ความเสี่ยงในการตกเวทีมันกะขันตกลงไปกับบ่เจ็บแต่ก็บ่อยากตกหรอกครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วซอยได้นะครับมานี่5 ชั่วโมงเต็มๆนะครับกับพวกเราคอนเสิร์ตโตเกียวนะครับ
มิวสิก เติมไปซื้อ ลองเพลงไงลองเพลงลองเพลงลองเพลงตัวใครไปต้องลองเพลงเนาะ
กำเมียน
จากเดี๋ยวนะลองเพลงแบบคนละครับจากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอนไอ้ทีนี้
ได้ จากอี
แดน สานบ้านเกิดนอน
มา
เล่นละ
คอน
บทชี
วิต
มันบ่เศร้าไกลมึงบ่เศร้าบ่ได้อารมณ์เพลง มึงบ่สมุด
จากแดน
อี
สานบ้าน
เกิด
เมืองนอ
ตัด
น
ตัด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 
เจ้า
เอามา
เล่นละครบทชี
วิต
หนัก
แตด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 
จ้า
ปาก
โอ้ย
หรือก้อนอ่ะ เอาละเอาละขายดีๆ
นั่นแหละครับพี่น้องเอาบอขายบัตรอะไรครับเนี่ยยา
ลืม
ซื้อบัตร
โต
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเอาตู้ก่อนเอาซื้อบัตรซื้อเอาไหม
ไม่ มันยังล้มอยู่
ยา
ลืม
ซื้อบัตร
ซื้อ
ตั๋ว อี
พี
พิเศษ
ใน
กลุ่ม
กลุ่มปิด
ของ
โตเกียว
มิว
สิ
ไฮเฮ้ย
โอ้ไหวก่อนเว้ย โอ้ย
ไปลง
ยังไงล่ะพี่น้องครับจะลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเป็นกำลังใจให้พวกเขาเลยด้วยครับ
โอ้
ครับ
ยังต่อไป
เขาเว้าบ่รู้เว้าหยังแต่ไทยไปไทยมาหรือบ่มีผู้เว้าซอย
ต้องไปนั่งร้องเพลงอยู่กลางตรงหน้า
ไปหลังหันห้อง
ไปห้องไปล้าง
เอาไปหาหม่องนั่งได้ไป
หมดเว
คู่แนกเจ้ามาสานตัวให้ข่อยนะ
คอมเมนต์นะ
เอาถือก่อน
สู้และดินรนบางครั้ง
ย่างไป
รับอยู่หลังงานปะ
บอกสักกันเกี่ยวกับเจตนา
อยู่เรื่อย
ดีเอาคือยังเจ้าอันนั้นแท้เดี๋ยวมันคุณคือยังไง
นี่ครับ
รถถุง
โอ้ย
เอา
นะครับมาอย่างดีๆเด้ออย่างดีๆ
สวัสดีครับพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ โตเกียว
ความหมาย
คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคนะครับเต็มวงนะครับ
เหลือเพียง
ที่ปางกู้นะครับ
ปางกู
อำเภอปางกูนะครับยังไงก็ฝากด้วย
ฝากด้วย
ทีมงานเรามาทุกคนนะครับ
ทุกคน
ใช่ครับผมบอกเลยว่า คุณภาพ ล้นหลาม
ได้ยินข่าวคนว่าลำโพงใหม่เหม็นบ่
ชุดใหม่เวทีใหม่
ชุดใหม่ออกจังไรแล้ววะเนี่ย
ใหม่หมดทุกอย่าง รวมมานะครับ
โอ้ นายหมองออกเด้เนาะ
พี่เมียวไงวะพี่ เข้ามานั่งรอพี่
นี่อยู่กันแท่หน้านี่ งาน ดีที่สุดเลยทีเดียวเซี่ยว แล้วก็น้องลีโอก็มาแล้วนะครับ
นั่ง
วาสนา บรรยากาศดีดีพี่น้องโอ้ยเนาะ เป็นจะไปขุดกุจีครับ
ไม่ตั้งใจวะ
ไม่มองตัง
มา บรรยากาศดีดีเอานางบัน
กรรมก็ดีมาพี่มา
คำเพียงหนึ่งข้อ
พี่น้องก็จะสงสัยด้วยเป็นอย่างผมก็เปื่อนฝุ่น
บอกลูกพ่ออย่าท้อเด้อ
เออ
มันน้องเฮ้ยมือกีตาร์น้องเรียวกีตาร์มาบอก
นั่งยองย่ออยู่บนต่อข้างหัวคัน
เห็นบ่นี่ หัว
เพลงนั้นไอ้ร้องมาอย่างวะ
ต่อข้างเขามือคีบกอก ยา นี่คือข้ามันก่อน
นั่น
ประจำของพ่อ
คือเพลงนั้นบ่ออกไหมร้องอยู่
เครื่องแบบชาวนาเสื้อเปื้อนตมกางเกงหมอ ห้องน้ำเขา
สงสัยสิพาพอไปหาหมอแล้วครับเนี่ย
ผู้ใด
เจ้าเลย
เฮ้ย
วิวหลักล้านแม่นครับ
อยู่อาการครับ
มาจะเรียนกีตาร์จากโตคือสิฟินเฮาเฮ้ยลี
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เอาอ่อนหยางเงี้ยหูกับฟินกันเขินร่องแล้ว มีแห้งเลยหยางเงี้ยหูนี่
เอาเจ้าตั้งวงแล้ว เอาคือว่ามีอย่างเลย
เขาเจ้าบ้านผู้ใดบ่เคยเห็น ผู้ใดเห็นเสียวผัวเนาะสมัยตะกี้ เขาเจ้าสิแง่หู
แง่หู
แม่น
เจอหัวตรงแง่หูก่อน
ตรงแง่หู
แม่น มันดีแบบเดียวกันเลยกับยามมีผัวแง่หู
พี่น้องก็ต้องแง่หูเบิ่งนะครับอาจจะอยากได้ผัว
สำหรับผู้ใดยังบริสุทธิ์ยังบ่ยังจังฮู้ว่าการมีสัมพันธ์เป็นยังไง แง่หูเอาอีหลี
อันนี้
ลองเอาผมแง่หูเบิ่ง
กับมีแง่งแล้วเนาะ
อันแล้ว
ในขนาด
สาลิกาไร้ลังยูริ
ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอน สักคืน
ลองแบบ ขอ
จบ
ขอสูงไหม
ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอน สักคืน
พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้า ไป
แมนครับอยุ่นออกทงไหมครับผมไม่ได้
พี่ พี่หรือพี่พี่หรือ
ที่คนมองเห็น
พลัดขึ้นมา ไกล
โตเหรียญลูกมึงนี้ได้อันโตอาจารย์เห็นว่าอะไรนะ
สวัสดีครับ
พัดกินมา สวัสดีครับป้า
สนา สู้
โอ้
กันก็อีอุ่นบ่คือสิว่าป้า
เงินสิเมิดแล้ว
น้องพี่ผมงอกวะครับ
แรงมาก
ยังไม่ใส่นี่ อ๋อนึกว่าจะไม่หาซื้อน้ำหมาก
รับควายไรเด้อครับ
เกรงใจน้องยูริเนี่ยน้องเบนเว้าหยังกระไดบ่เนาะโอ้ว่าเลี้ยงกัน
นี่เกี่ยวกับยูรีเด้ยูรีบอกว่าบอกให้ยูรีปักตะไคร้
โอ้ย มัน เป็นการเรียนรู้ครับผม <coughs> มันเป็นการเรียนรู้น้องไส้
ยูรี ยานฝนตกกว่าน้องปักตะไคร้นี่
โอ้ยกันผมปกเอ้ยกันผมปัก
ปัก โถ่เอ้ยเพชรนนตนเข้าสิงเหรอเนี่ย
กันผมปักไหม มันสีเสาเนี่ย
เศร้าตก
เสาแรง
โอ้ยอย่าปากแล้ว
เฮ้ยอย่าปักดอกขนาดมันจะตกขนาด
ก็สิได้นี่สามเทคนี่
คือพ่อเนาะแต่สมัยเฮาอั่นเป็นบ่าวเนาะตะกี้เนาะ
ตอนนี้เด้
นางเหรียญน้ำทงเนาะพี่น้อง
เอาละ
เข้าสู่รายการสมัยอ้ายนะครับเนาะผม
สมัยไอ้สมัยไอ้เติมกันได้สมัยไอ้
สมัยอายป่ะครับผมตะกี้ครับย่างเลาะเล่นน้ำทงนะครับผมแต่บ้านผมสิบ่มีเป็นแปลนเดินๆจังซี่ดอก มันสิมีแต่ปลาเขาปลาน้ำ หาใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาดังจังซี่
มีเบ็ดมีปลาอยู่บ่ได้นี่แห้งปะนี่
โอ้ยมีเหรอหน่อยบ้านผมบ่ได้แรง
มันแรงบ้านเจ้าเด้ นี่ไง
ครับ
โอ้ยบ้านอ้ายท่วมทุกปีเด้อ เห็นหน้ามือละสามปีละสามเที่ยพุ่น
อ้าวหอดใส่เป็ดกบแล้ว
เอายังไงต่อตะกี้
แล้วที่นี่ก็ อู้จังซี่ก็มีความทรงจำกัน งัวไหล
ว่าอะไร
จังซี่แบบ ตะกี้สิเป็นคนย่านงัว บ่แม่นตะกี้ครับซุมื้อนี้ก็แม่นบัดทีนี้ก็ มักใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาไปหาไต่ขี้ทรงขี้ซ้อนจังซี่นะครับมัก
เรียนเบาเนาะคือดีเนาะเป็นแปลงนี่เนาะ
แม่นครับจังอู้เดินจังซี่แล่นเบาเป็นตาดีแล่นเบา
บาว ตัวมักตะกี้ตัวมักแลนบาวอันบ่
แต่ แม่น
ไอ้มักไปตัดบาวคน
อยากไรบ่
แม่นอยากไร อย่างดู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 อยู่เบิดขึ้นเอา อุ้ยหาพอไอ้ตัดเลย หาเอามือหาเอา นี่แหละความจริงถูกเปิดเผยเขาอยู่นั่นย่ำไอ้มานี่ละไอ้ว่า
น่าจะแม่นนะ
ตัดบาวคน
ถ้าน้ำมาไหนผมมีแล้วบรรยากาศจังซี่ หายากอยู่ทุกมื้อนี่
แต่สมัยข่อย เขาสิเฮ็ดอันเอาไม้ไผ่มา ตั้งเป็นโกฟุตบอล
เออมีอยู่ตะกี้มีอยู่
เดิน ทีเลย เดินบอลตั้งแล้วก็เตะกันอุ้ย มวนใครกันฝนตกนี่มวนแลนเตะบอล มุทางเกียร์ขี้ตมเข้าไปบัน อุ้ยมวนคักมวนเนี่ย สมัยตะกี้ ตอนตะกี้ข่อยบ่ค่อยได้ลงทงลงทาดอกเมื่อใดข่อยลงทงลงทาเนี่ยคือแบบคือสุดๆแล้วไปหา จับปลาบืนไหมหาไต่ปลา
ไปปลา
งานไต่ปลานี่ปลา
ทุกมื้อนี้มันหายากแล้วทุกมื้อนี้
คือมันสนนเนาะ ไม่รู้ว่าแต่ว่าตอนนี้
ทุก
ฝนมาเด้แล้วอีกจังไรอึ้งก็ออกแต่ว่าเริ่มออกแล้วเริ่มมาแล้ว
ได้นี่บ่แม่นนี่มีอึ่งอยู่บ่
เนาะ
มันเป็นดินโคกเป็นนั่น
พอแล้วก็อยากกินต้มอึ่ง
ขี้เดียนตัวใหญ่เด้นี่ขี้ดินจังซี่
เจ้าบ้านเจ้ากินเชียงกันมา
บ่ว่าเอาไปใส่เบ็ดตัวทอนก้อยขี้เดียนขี้เดียนมันโคกมันหยัง
มันต้องไม่วะ
รถจก
ข้าวยังไง
ครับพี่น้องฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อครับผู้ใดวันซื้อบัตรซื้อตั๋วก็รีบจิ้มนะครับจิ้มโอ้ย ช่วงเสียประสบการณ์แมนครับพี่น้องเอาความเก่าความหลังทำไม
สมัยไอ้
ทำมาอยู่คุณเองมีบ่บ้านเจ้าบรรยากาศจังซี่
นี่ผมไปทุกมือครับ ผมเรียนอยู่บ้านผมหอดม.2ยังมือแรงมาหอดนี่บ่มีเลยครับยุคผมมันบ่ทันมีโทรศัพท์ไหมตอนนั้นผมจำได้ว่าผมใส่โทรศัพท์ปุ่มกดอยู่ตอนนั้นมันมีแนวเล่นดอกมัน
โนเกีย
โนเกียโนเกีย
เล่นได้เกมงูตัว
เงียบโง่เกมโง่เกมต่อ
มันบ่มียังเป็นแต่เล่นนะยังแรงตกมาหมู่กับสวนกันไปหาเล่นอยู่เล่นน้ำอยู่ฝายครับ
ก็ บักของไม่ไงมาเรียนตะกี้
ไปเล่นน้ำอยู่ฝายฝายใหญ่สิครับไปโดดน้ำไปหาเลาะนั่นเลาะนี่ไปเรื่อย เนี่ยครับ
ถือด้าป่ะตะกี้ลักไปเล่นน้ำ
แล้วครับสู่คนน้ำใหม่เป็นบ้านผมทำไม
ใช่ก็ถือด้าได้ตะกี้อันไปเล่นน้ำนี่ ไปเล่นน้ำคว้างเกียไปไกลเด้อหัวหมูมันนี่ดูดเด้อผู้เฒ่าเขาจะว่าเนาะ
หากินตัว สิมีอาวุธประจำกายเท่านั้นกระติกอันนึง ไปแล้วว่าอาวุธของงามไปน้ำโมตอนครับพี่น้อง
คุณเจ้า
ชีวิตสมัยนั้นเนาะมันไม่ต้องคิดหลายบ่มีอย่างต้องคิดเลย
บ่มีหยัง
แค่มือนึงคิดมือนึงไม่ต้องคิดอย่างไรชีวิตมีความสุข
โว้ยตะกี้
ขอเงิน
แซ่บคักมันผัดเผ็ดกระป๋อมอะตะกี้
แต่ตะกี้อาวุธประจำกายข่อยเบิ่งหนังหลายนะ ตะกี้หน้าข่อยก็นักเลงเนาะ ไปเห็นมีสปาตาอยู่ใต้เตียงถือเขาป้าเราพ่ายเขาป้าพี่น้องปันเป็นเห็นหน่อไม้เห็นหน่อไม้เนาะมันตามจริงมันเป็นสวนเพิ่นเราก็คิดว่าหน่อไม้ป้าไปสับมาบางว่า10 อัน ปั่นเอามาแจกคนไปทั่วไปทีบ
เอาอีกไง มีน้อยนึงไงบ่ ขิงว่าบ่
อันเอาไปแจก
นั่งผมเดิน
คนไปทั่วไปทีบเพิ่นก็ว่าโอ้คือดีแท้ละคือดีแท้ที่คือไปหามาได้ใส่กันคือทางป้าหน้าข่อยนี่ล่ะโอ้หน่อไม้ป้าบอกโอ้โอ้โอ้
อันนี้ เนี่ย นั่งดีๆนะเจ้าก็บ่หายปอดได้ก็เหยียบตื้มเนี่ย
หน่อไม้ป้าบ่ติ
นั่งขี่คุ้ย
โอ้ เอา
นั่งขี่คุ้ย
เฮ้ย
มีเขียดหน่อยผมมาเลี้ยงแต่ว่าบ่เคยกินไปหวกกับเขียดนี่ถ้าเขียดทอดนี่กินได้อยู่เขียดทอดนี่กินได้แต่นี่บ่เคยกิน
ไปถอดหน่อไม้แล้วเนาะเอาหน่อไม้มา พ่อน ย่ำเสามาเท่านั้นแหละ พอเงี้ยหนึ่งว่ามาหนาเงี้ยเขาเลย มึงไปรักหน่อไม้กูตี โอ้ยเต็มเสียเงินแบบนี้
เคยเทียหนึ่งเด้อเคยขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้าน
ขึ้นไปยัง
งวดหนึ่ง เป็นไอเป็นอัน ไปเล่นน้ำหมูยามมื้อแลง คืออยากต้มไก่ ไอ้มันมีมอเตอร์ไซค์ห่าง แต่ว่ามันเป็นรถคาด มันก็ว่าเออเดี๋ยวกูไปเอาไก่หน้ากูพะนะ
ครับ
ไปอัน เดี๋ยวกูไปเอาไก่หน้ากูคือว่าเออไปท่านเอารถกูไปนี่ ไอ้กับให้มันไปไอ้กับต้มน้ำทา บาง30 นาทีนี่ล่ะเห็นนั่นเรียนเศร้างาบมีเงยมา เมื่อยบักคักพะนะ
เจ้าไก่เด็
เออ ไปลักอันบันไปอันลักไก่เพิ่น ไปลักไก่อยู่ข้างหน้าเจ้าของ อันไหน800ละเดี๋ยวบอกก่อน มันพันไปลักไก่อัน หน้าพี่น้องเจ้าของ เพราะงั้นเราบ่นอนเฝ้าหน้าอยู่ไหม นอนเฝ้าหน้าเนาะ เอาอันไปลักไก่มันอันเอารถคาดไปไหม บาดนี้มันสตาร์ทรถ แล่นออกมาอย่างกันเถียงหน้าเพิ่นแล้วสตาร์ทรถก็บ่ติดรถค่าเกียร์ถอนเกียร์ก็บ่ได้ บัดไปถิ่มรถกูไว้บาดนี้ ไปถิ่มรถกูอัน ไปหน้าเพิ่นโอ้ตายแล้วบาดนี้ ผู้เจ้าของรถเพราะงั้นก็จูงรถเข้ามาแหมตาหน้าไกลๆแหม จูงรถเข้ามาเงี้ยนผู้ใหญ่บ้าน ทันทีผู้ใหญ่บ้านนำมาเอิ้นบาดนี้ ผู้ใหญ่บ้านนำมาเอิ้นรถไผพะนะ บ้านนี่แม่ก็เลยนำมาเกือบฟาดตายกุ๊บเลย ข่อยบ่ได้เวลาเขาต้มน้ำมาซื้อมาละมื้อนั้นล่ะโอ้ยขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้าน เราก็เลยว่า <coughs> สัญญากับมาขอดีๆพะนะ แต่มื้อนั้นล่ะไก่เราก็ดับแนวเลย ขับไปขอทุกอาทิตย์เลยหมดเลยไก่เพิ่น เคยมีประวัติอยู่บอกผู้เนี่ยเจ้า
เพิ่นบอกบาปกรรมอย่างนึงผมเห็น ของแท้ที่สาบานต่อฟ้าเฮ็ดเป็นเอง ชีวิตผมเลยครับ ตอนนั้นผมอยู่ประมาณนั้นอนุบาลหรือป.นี่ละ มันเป็นกรรมตามสนองที่เกิดขึ้นทันเลยเด้ อันนี้บอกไว้ดีครับ
เออ
ผมมันไปเรียนนะสมัยก่อนมันสิมีอึ้ง หรือกบจำว่าอะไร ผมมันไปจับมันขดน้ำ
เออ
แต่มันขดแล้วอันนั้นมันสิออกไหม
อย่า
ผมไปปุ๊บนี่มันสิ เป่งออกนะ
อึ้งตอนนั้น
อันว่า
เอออึ้ง
จับมันก็สิงามขึ้นนะผมเลยยุ่งสั้นละ แล้วผมก็จับเสียขาดมันแล้วก็ลากเล่น
อืม
สัวหักว่า
โอ้ มึนนะนี่
อันนี้สาบานเรื่องแท้พี่น้องสาบานเลยนี่นั่นบัดนี้เพราะบัดนี้หลังจากเมื่อนั้นเมื่อกี้มือผมไปงมหอย
อืม
น้ำยานี่แหละเรายาน่ะให้ลงไปเอานั่นแต่ผมมานาว่าเป็นดิ ไปเอานี่ยังก่อขึ้นมายังกับตะไคร่น้ำบ่ขึ้นจากน้ำไหมครับ
อืม
ก็รอน้ำขอบขึ้นผมจมน้ำ
แหน่บ่
อีหลี ไหลลงไปพูดแต่ผมคิดว่าปื้อคือผมมีชีวิตรอดแล้วล่ะ แต่ตอนจมลงไปมันดิ้นสุดชีวิตน่ะคิดเห็นหน้าพ่อหน้าแม่มันเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องเวรกรรมนี่อันนี้อันนึงบ่เคยลืมเลย
อืม
อันนี้ไอเพียอยู่ อันเลี้ยงเว้นกรรมไอว่าเห็น มันเห็นศาสตร์นี่
แม่นบ่เห็นศาสนาเราท่านนี่แหละ
อีหลี แม่นศาสตร์นี่อีหลี แม่นบ่สายก็เร็ว เว้นกรรมนี่ โอ้ยหลายแนวอยู่มึนอยู่ตะกี้
ต่อไหมครับพี่น้อง
กับมึน
ก็ดื้ออยู่ครับ
อืม
ดื้อแล้วดื้อก็ดื้อกับพวกนี้ละ
สวัสดีครับบอสครับ
ครับ
มีหยังตะกี้มึนๆตะกี้เว้า ตาพันเนี่ยมาอยู่นี่
มันเล็กน้อยที
อืม
เอาบัดบ่มีหยังมึนนอกจากเรื่องตีเรื่องหยังดอกกะสิตะกี้ ตอนอยู่ม.1 ม.1ครับ มันสิ พอสถานที่รถละตะกี้ขันคนแถว บ้านผมน่ะสิฮู้ว่าบ่อฟันขันน่ะมันมีแต่พวก ขี้ยาก็สมัยตะกี้นะครับพวกขี้ยาเขาเจ้าแบบ
เออ
ไปดมกาวโอ้ยดมกาวตะกี้ โอ้ยสารเสพติดนี่ ดมกาวตะกี้อันดับต้นๆละไปไทยบ้านผมนี่วัยรุ่นบ้านผมนี่ ตะกี้ติดกาวง้อมแง้มครับ ติดกาวง้อมแง้มเลยบ้าน
บิดอยู่เลยเนาะ
พากันไปนั่งเล่นอยู่บ่อฟันขันนี่แหละผมก็ไปกับรุ่นพี่
เออ
รุ่นหยังเนาะ ไป บ้านไปเห็นวัยรุ่น คนหนึ่งตะกี้ย้อนเราได้ว่าสูว่าครับ เขามากับผู้สาวแต่ว่าเฮานี่สิตามไปที่หลัง เห็นนั่น เขาเจ้า ตีกันเนาะ มันตีกันกับรุ่นอ้ายเจ้าของนี่ล่ะมันอ้ายเจ้าของถือแข้ง รุ่นอ้ายเจ้าของถือแข้งเขาสิมีเขามีอาวุธเด้เขามาผู้เดียวก็จริงเขามากับผู้สาวเขา
อืม
มีอาวุธมีเหล็กผู้ชาบอันยาวๆแล้วก็มีดพับเขาจำเสียเลย ปึ๊บ ทั้งทีเลยเขากับมือนี่เขากับ ปั๊บไปจังซี่มือเขาก็จ้วงจังซี่ปึ๊บจังซี่จังซี่มันแทงจริง ตรงนี้ละเขาไปประมาณครับนี่
เขาแทงไป
แทงมันไอ้ข่อย
โอ้
มันข่อยม้อหนึ่ง โตซ้ำหมานี่ โตน้อยๆ พวกข่อยกับสี่ห้าคนนี้มัน ก็ลุมเฮียนเราไปลุมตีเขาจนว่า เขาได้พาสมองเลยสมมตินี่เป็นเป็นหยังไปทั่วไปที่นะ ไปลุมตีเอากับยอมรับไปของผิดแต่ว่าตีเราตอนนั้นน่ะ
เสียบาทป่ะนี่ เสียบ่มันต้องเสียเงินเด้
บ่ได้เสีย
เขาบ่รู้
เขาบ่รู้
เขาก็สิรู้ด้วยนี่ล่ะกูว่า
เมื่อนั้นน่ะตีเขาแล้วมันเสียโตนเขา พ่อบอกพ่อแล้วพ่อแล้ว พ่อแล้ว
เขาป้องกันตัวเนาะเขาไม่เห็นเขาก่อนเนาะ
ก็รู้ล่ะว่าไผเฮ็ดไผก่อนพอเข้ามาที่หลัง
ยูรีกำลังอันคิดความเก่าความหลังเลยนี่
ก็เลยขี่รถไปส่งเขาอีกขี่เขาขี่รถไปส่งเขาก่อน
ไปส่งเฮียนพร้อมดิ
ไปส่งทางออกบ้านยันไว้รุ่นบ้านนี้ละตีอีก คิดไว้จังซั่นแต่ว่า ตะกี้วันผมกับมีแต่จังซั่นแหละ
เอายูรีได้บ้านนี่ตะกี้
ก็ มันก็บ่มุมนะครับผมวัยรุ่นทางนั้นเนาะ มันก็บ่มุมเรื่องจังซี่แล้วก็ บ่ค่อยอยากเว้าหยังหลายแล้วครับผมก็มีหลายหลายเหตุการณ์นะครับแต่ หลายเหตุการณ์แต่ว่าเรื่อง
ลักเล็กขโมยหน่อยมีว่าลักเล็กขโมยหน่อย
เรื่องที่เว้าได้นะครับผม
เพราะว่าให้มันเป็นแบบสอนอ่ะ พระเทียนแม่คนตัดไปลงให้สอนวัยรุ่นที่ว่า
แม่นครับ
กำลังแบบคือเขาน้องอยู่ตอนนี้ว่าอันนี้จำไว้ให้เป็นแนวทางคิดเด้อพี่น้องถ้าเธอได้ตัดคลิปตัดหยังไปลงบอกลูกบอกหลานนะครับว่าผ่านมาแต่มันบ่ดีดอกเดี๋ยวก็ คัน ชีวิตจากเลี้ยงแบบบ่วัดกับคุก
อีหลีครับ
งานบ่วัดกับคุกก็เลยแบบ ไปดีกว่าตั้งใจหาเงิน
แม่น
เอายูรีบานนี้ยูรีเอายูรีบาน
ที่ก็เอาเรื่องที่เว้าได้นะครับผมก็ มันก็มีแต่เสียกับเสียแหล้วครับผมเรื่องจังซี่ครับผมก็มันบ่มีแนวดีครับแต่กี้เนี่ยณวินาทีนั้นมันมีแต่เจ้าของอยากเป็นใหญ่ครับ
มันอยากโซ่ให้มันได้โซ่หมู่เด้
มันบ่มีความมาย่านความมาหยังครับมีแต่ความมา แบบวัยรุ่นครับผมมีความคึกคะนองอย่างเดียวกัน แม่นครับมีเป็นความเก๋าความหยังครับ ก่อนเข้ามาโตเกียวก็มีเรื่องหลายเรื่องครับผมแต่ที่เว้าเรื่อง เอาเจ้าของ ถือกซักครับผมบ่อยากเว้าเรื่องเจ้าของเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดคนอื่นมันหนักครับแต่ว่า ตอนนั้นก็ เกิดเรื่องครับผมก็มีแต่ เอาเรื่องแผลนี่แผลแตก ครับผมก็ จุมงนะครับผมจุมงก็คือเจ้าของกัน ลูกพี่ลูกน้องครับผมลูกพี่ลูกน้องก็ ถาไปฮับจุมงครับผมมือนั้น ถาไปฮับจุมงแต่บ่รู้ว่าจุมงอ่ะมีเรื่องมาครับผมก็ คันจุมงมีผมก็ นำให้ตลอดครับผมคันจุมงมีผมก็
บ่ทีมกัน
บ่ทีมครับผมสิติดเรื่องให้ตลอดครับ แล้วมาที่นี่ก็ เขามาแต่ใส่บุครับผมก็มีหมู่ อยู่นำกันสองคนครับแต่ว่า หมู่อีกซุมหนึ่งก็ไว้ใจบ่ได้ครับผมไว้ใจบ่ได้แต่ว่า ก็อยู่นำกันครับผมแต่ว่าสิมีสนิทสองคนไปหับจุมงครับ หมู่ผมมีสนับมืออันหนึงครับผมบอกว่าผมบ่ถือครับผมบ่ถือมึงถือเลยครับมึงถือเลยกูบ่ใส่กูก็เอาอันอยู่ ผมบอกจังซี่ครับ แล้วมาที่นี่ โลกผมกัดกระจายสนับมือให้หมู่ซุ่มทั้งหลังครับผมผมบอกว่ากูบ่ใส่ดอก พวกสูใส่โลด
เออภาษาซ้ำนี่ดิ
แม่นครับผมแล้ววันที่นี่เอาไปเอามานั่งหาเขามาหุ่มประมาณ40คนแล้ว
เออ
30-40ว้ามันแลนมาแล้วครับแลนมายันหมู่ผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หมู่ผมซุ่มมีสนับทั้งหลังแลนหนีแตกออกเบิดยังแต่ผมก็หมู่สนิทผมผู้หนึ่งครับ
เออ
ผมเลี้ยวไปเห็นจุมงกำลังอยู่ในกลุ่มสิถือตีพอดีครับผมแลนเข้าไป เฮ้ยมึงเฮ็ดหยังผมก็ นวดตุ๊บตุ๊บเอาไปเอามา ตั้มเขาหนาเขาเลย สนับมาได้ใส่ว่ามันเป็นช่วงชุลมุน
นอนเอเล่เลยที่บ้าน
กัน ตอนนั้นก็มีวิ่งครับวิ่งตึ๊บแล้วบัดที่นี่ผมก็ ลุกขึ้นมาผมจับเสือไหน <laughs> จับเสือผมก็นำบัดที่นี่มันก็แล่นอ้อมต้นไม้ก็แล่นหนีไปเลยครับแต่ว่า หมู่ผมแล่นจับมาไหนก็ซกตุ๊บก็ ตอนนั้นก็ได้คืนหลายอยู่ครับแต่ว่าที่นี่ ก็ ตอนนั้นมันก็มีแต่เสียกับเสียแล้วครับผมกัดเลือด
ห่วยผู้ใดอีก
อาบ โต
ให้เขาตีไฟเดียว
<laughs> เนี่ยคันสังเกตดีๆนะผมสิห้อยเย็บ
เป็นเปียวเป็นเปียว
ห้อยเย็บเต็มเลยครับนะ
ลายเส้นนักเลงพี่น้องเอ้ย
นะครับ ประสบการณ์
แม่นครับ
ตอนนี้เข้าไป
เอาแล้วครับ
เข้าแล้วโอเคครับตอนนั้นคือก็เรื่องคือว่าอดีตแต่ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็ เปลี่ยนมาแล้วนะครับ
ก็เป็นคนเท่าไอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เกือบ จะเป็นบักคำผาน
แม่นครับผม
คำผานนะครับ
เป็นอยู่ตะกี้ก็เป็นคำผ่านอยู่
ตอนนี้เข้าแล้ว มีหาเงินบุญเดี๋ยวออกรถไหมโอ้ยสุดยอดสักว่า
จากบ่มีอย่างเลยตะกี้พี่น้อง
จากบ่มีหยัง
7 ปีทำอายได้ตะเกะ ไอ้ก็ออกรถไม่แต่ไม่ได้ออกไปเดียงไอ้ออกแท็กซี่เก่าอ่ะ แท็กซี่เก่า80,000 กว่าบาทตะเกะ
พอได้ไปงานเนาะ
ที่ไปโรงเรียน โกบานห้าน
ห่วยไปมีมอเตอร์ไซค์ตะกี้ กูเดี๋ยวเอาฝากพี่น้องซื้อบัตรเนี่ยโอ้ย
ไม่บอกเดี๋ยวเป็นเลยนะพี่น้องเอาซื้ออย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยครับ กินนั่นลิงเอ้ยอันคิมลิง
จิมลิงครับผม
กินลิงพอนะคิมลิงนะครับผมซื้อบัตรที่นี่นะครับเป็นกำลังใจเขาเนี่ยตอนนี้ก็ บรรยากาศก็เริ่มมืดเริ่มหยังล่ะ
เอาเดี๋ยวก็สิไล่ไม้บานนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปซาดแบตก่อนครับพี่น้อง
ครับผมพี่น้อง
เป็นบทเรียนที่ผ่านมาครับผม
นะครับเป็นบทเรียน
บรรยากาศที่ซื้อพี่น้องบรรยากาศดีกันเลยอันพากันอันเว้าซื้อครับเพื่อหัวซาเด้อจะว่าพากันเว้าเรียงหยัง
เรียนไปก่อนนะตอนนี้ก็พากันอันนี้และละก็
มันหลายแนว
เพราะว่าโหสิกรรม ต่างคนต่างอยู่ไปแล้วล่ะ
ใครสัวหมดทุกคนล่ะครับพี่น้อง
เท่ากับ
ธรรมดาเล็กหน่อยผู้ชาย
คนที่ เคยหลงผิดคนหนึ่งแล้วกันครับผมก็ บอกลูกบอกหลานนะครับถ้าเจอไหนเนี่ยเอาคลิปนี้ไปลงกับเอาประสบการณ์ผมถึงว่ามันสิบ่ได้หนักบ่ได้อีหยังกะซังอาจสิดีนะก็เอาไปบอกลูกบอกหลานนะครับบอก
ส่วงคือขน้อง
แม่นตรงนี้
โอ้ถึงมือยังเย็นเล็กหน่อยเนาะบ้านนั้นบ้านนี้โอ้ยฮะ
ยังดีที่ว่าคิดได้เร็ว แต่บางคนอาจ จะคิดได้อยู่แต่ว่าอาจจะคิดได้ช้านะครับ ก็บอกไว้ นี่แหละ
เอาโอเคครับจังไรพี่น้องก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อครับเป็น EP พิเศษนะครับดูได้1วันครับผมที่ปางกู่ศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องจังไรก็ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วครับจิ้มลิงก์นะครับผม ฝากขอกลุ่มเด้อพี่น้องฝากรอบรรยากาศดีดีครับมื้อแรงมาเล่นสงกรานต์น้ำกันครับจังไหนก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อครับผมซอยกันครับพี่น้องครับ
ใช่ครับผม